แต่เวลาฮีโร่ โอ๊ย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  อ้า แบนไปก่อนเลย ตัวอะไรไม่รู้ถึกชะมัด There you go. อย่าไปกลัว
My blade is yours.
My blade is your ผมก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ปัญหาหลักๆคือมอไฟ ไม่ใช่ละ <laughs> แล้วก็วอร์วิกด้วย เพราะว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ CC หนักมาก และแน่นอนเซราฟีนก็เป็นตัวหนึ่งในนั้นที่ CC เหมือนกัน แต่ผมไม่กลัว เพราะผมคือนักดาบไร้เงา มันสบายสบายแล้วเกมนี้ ไม่มีอะไรต้องกลัว แค่ฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆ ว่างก็ค่อยมา gank เพื่อน ดูอย่างเงี้ยชนะเห็นเห็น เอาละได้เวลาทำหน้าที่ของนายแล้ว
A true master
ซาอิคิโซ
is an eternal student.
Welcome to Summoner's Rift. 30 seconds until minions spawn.
Doubt is the greatest enemy.
ขอบคุณนะมินนะ ที่มาช่วยฉัน โอ้ชิบหายละ OK งั้นฉันก็ไปเอาบัฟมันละกันนะ
In me, Wuju lives on.
เพื่อให้ง่ายที่สุด หวังว่าจะเป็นการเดินเกมที่ดี
Did you miss it?
ฉันเอาของนาย นายเอาของฉัน ถือว่าเราหายกันนะ เจ้าหมาน้อย
One power of many.
เร็ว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 รีบฟาร์มรีบไปกว่าอันตราย คืนมันรู้ตัวแล้วก็
A master stroke.
เราเละเป็น แน่
Many foes, one strike.
โอเค อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
Do not
อยู่
let your pride blind you.
เงียบๆแล้ว ก็ฟาร์มเงียบๆแล้วก็ฟาร์มไว้ ชิวๆสบายๆเหรอ เขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่นี่ ไปแล้ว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 
I will show you the path.
แลกกันนั่นน้องหมา โอเคถือว่าฟาร์มไปด้วยดิ
Form before strength.
ไป เอ้า เฮ้ย ไปแล้วอย่างเงี้ย
Anger gives motivation without purpose.
เอ้า เฮ้ย อย่านะอย่าทำเลยเพื่อนฉันนะ
First blood.
ทำมาทำมาทำมา
Let us begin.
น้องหมานะเพื่อน จะไปแล้ว
The focused mind can pierce through stone.
อีกทีเดียว
Did you miss it?
โอเคแฟต2ถือว่าสวยอยู่ คราวหน้า
A true master
พวกนั้นก็ไม่มีแฟนแล้ว
is an eternal student.
เพราะ ฉะนั้น ฉันฝากพวกนายด้วยนะ
A master stroke.
<laughs> จะเก๊กเสียงทำไม มาไปเรื่อยๆ โอ้ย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 นวงนวงนวงพี่นว ง
Lives on.
OK ถือว่าเฟดเลนช่วงเลนกำลังดี ไม่โดนลุมยำไข่ดาวก็ดีแล้ว
Do not let your pride. Doubt is the greatest enemy.
โอเคเวนลึก เราต้องไปช่วย ไม่เห็นนะ
Enemy has been slain.
โอเคไม่เป็นไร
An ally has been slain.
All
ขอโทษนะเพื่อนฉันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะฉันอยากช่วยนะแต่ ฉันเป็นมาสเตอร์ยีอ่ะ ทำอะไรไม่ได้เพื่อน ฉันยังไม่เวล6ด้วยซ้ำอ่ะ
Never await victory.
โอเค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  ฟาร์มไปฟาร์มไป ฝั่งนั้นแมวมังกรเราชิล ส่วนมอไฟ เราน่าจะสู้ไม่ได้เพราะตัวมันอึดมาก
Gives motivation without purpose.
กลับไปเอาบ้าฟ้าก่อนแล้วค่อยกลับบ้านดีกว่า
Did you miss it?
โอ้ยสู้ๆมังกร
Defend yourself.
เก็บสมัยไปทำไมอะไม่ได้ใช้สักที
Many foes, one strike.
โอเค เฮ้ยเหลือนิดเดียว ได้ป่ะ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  จะกำลังไปแล้วเอ้ยหมา
The focused mind
หมาหมาหมา
can pierce through stone.
กำลังไปกำลังไป เฮ้ยอย่าตีอย่าตี อย่า แกตาย
Slain an enemy.
ไอ้ได้ซาอิโซ อิโซ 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 ตาย เฮ้ฉันมาได้ตรงเวลาจริงๆใช่ ไหม
An enemy has been slain.
ตรงเวลาก็แย่และ เพื่อนตาย
Let us begin.
ถือว่าสวยงาม
An ally has been slain.
Blade and body.
เฮ้ยแกไม่ได้อัพ เฮ้ยชิบหายแล้ว อ้ายอย่าไปรอ ยังหรอก
True master
แกทำฉัน
is an eternal student.
แกไม่รอดแน่ ฉันกลับไปแล้วเพื่อน รอฉันก่อนนะ โอเค
Do not let your pride blind you.
ไป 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 ไปโอเคแมวแมวมาไกลไป นายเซอร์
Stop.
สวยเลยเซ็ต เพราะนายฉันถึงได้เติบโตแบบนี้
Is the greatest enemy.
พูดเร็ว เฮอเจอร์ ซามินนะ
Did you miss?
เฮ้ยไม่เอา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 
This will be a harsh
เกมนี้ชิลเพื่อน แน่นอนเราต้อง ลุมยำไข่ดาวเกวนก่อนไม่งั้นเกวนเกิดแน่
Form before storm. Anger gives motivation without purpose.
เกวนหายนะเพื่อน
A master stroke.
ชีวิตมีแต่ฟาร์มมีแต่เงินมีแต่รวย
I will show you the path.
An enemy has been slain.
แจ๋วเลยเพื่อน ไม่ทันได้มองเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน โอ้เสียดายจัง ฉันกำลังไปเลนกลางแล้ว
The focused mind can pierce through stone.
เดินหน้าเต็มกำลัง เย้ยเอ้ยเพื่อน น่าจะสู้ได้นะเกวนคิดว่านะ maybe ไม่
Let us begin.
เฮ้ยเฮ้ยแรงจัง โอ้โห เอา แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย จัดการมันโอ้เสียดายเซต นายนิดเดียวเองอ่ะฉันก็กรีดนิดเดียวก็จะตายเหมือนกัน โอ้ยไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น
A true master is an eternal student.
แต่ก็ดีเลือดน้อย เซตได้โต้กลับ อู้ชิบหายแล้ว หมาป่าบ้าเลือด เอา โอ้ชิบ
One
รอดแล้วเซต
of many.
แล้วแค่ฟาร์ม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  แล้วก็แบกเพื่อนท้ายเกมชิลแล้วก็ win
It means Wuju lives on.
อย่านะ
Turret plating will soon fall.
Did you miss it?
อย่าเด้ อ ไปละ <laughs> มาพี่หมาพี่หมา
Doubt is the greatest enemy.
โอ้ยแค่มาหลอกล้อเล่นเฉยๆเองครับ ได้เวลาฟาร์มต่อ
Do not let
รวย รวย โอ้เชิตไม่นะเพื่อนฉันเหรอฟาร์ม
form before strength.
และก็รวย ชุบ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 
A master stroke.
เอ้ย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 มังกรจะเกิด
Your team has destroyed a turret.
I will show you the path.
เอ้ย OK
A focused mind can
เอ้ยขออีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายละสัญญาว่าจะไม่ฟาร์มแล้วเพื่อนฉันจะวิ่งแอร์ไลน์กับพวกนายเสมอเลย
yes.
An ally has been slain.
เอ๊ะออกเอ้า โอ้
Summoner has reconnected.
ไอ้เวน เอ้า อ๋อยังไม่ถึงบ้านไอ้บ้าเอ้ย
Anger gives motivation without purpose.
OK ฉันพร้อมแล้วฉันจะไม่ฟาร์มแล้วฉันสัญญา เพื่อนฉันกำลังไปแล้วรอฉันก่อนแต่ฉันขอ ฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ
Let us
<laughs> buff ฟ้าไอ้ buff แดงมันจะเป็นอะดิ ฉันกำลังไปแล้ว ฮีโร่ของนายมาแล้วโอ้สุดยอดเลยเอาเลยเพื่อน
You are.
แต่เวลาฮีโร่ โอ้ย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  อ้า
Doubt is the greatest enemy.
ตอนนี้ก็เป็นสองยักษ์ใหญ่แห่งน็อกซัดกับไม่รู้ตัวนี้มาจากไหนผมลืม แต่ก็สู้ๆนะ ฉันต้องช่วยเพื่อนก่อนละมาแล้วเพื่อน
A true master.
เลิกแอคเสียงหล่อดิ เฮ้ยทำไรอ่ะทำไรพี่ชายนี่ไง นี่ไม่ได้ร้านเลยนะครับอาโล ชิบหาย
Has destroyed a turret.
ไนซ์
Do not let your pride blind you.
ชอบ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 
Did you miss it?
ไหนบอกจะไม่ฟาร์มแล้วไงร้านฮัลโหล ฉันกำลังไปช่วยแล้วของจริงของจริง ช่วยของจริงของจริง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกล้ามาทำเพิ่มของของฉันเหรอ
Has been slain.
Form before strength.
An enemy has been slain.
ชิบฉับชิบฉับชิบฉับฉันไม่สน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 ฉันสนแต่ป้อมอ่ะไม่เป็น อยากทำอะไรก็ทำไปเลยฉันสนแต่ป้อมมาขอโทษทีนะ
Show you that.
โอ้ เฮ้ย come on เฮ้ยนะฉันอยากไปช่วยแต่มันไม่ทันแน่ๆขอโทษนะไซออน
I learned there's no revenge without
เพราะฉะนั้นฉัน ขอโทษนะมันจะเป็นอะแต่ขอฟาร์มก่อนนะครับ โอเคกลับบ้านซื้อของแล้วมาหาเพื่อนก่อนที่เพื่อนจะด่าว่ามึงจะฟาร์มอะไรทั้งวันวะ
The focused mind can pierce through stone.
เฮ้ยเน็ตฮัลโหล เน็ตปะนี่
A summoner has reconnected.
Let us
มานึงมานึงมานึงต้องนั่งคลิปก่อนอันนี้จำเป็น ไปแล้ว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 แล้ว ชิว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 
In me, Wuzu lives on.
นายไม่รู้แล้วว่าใครคือนักล่า ฉันนี่ไง โอ้ แกไม่รอดแน่ ฉันมาแล้ว เซตเซต มาแล้ว ย่า ฉัน แทบจะไม่ทำอะไรเลย
Has been slain.
<laughs> พวกนายเก่งมากเลย
You have slain an enemy.
ย่า คุยกับคีฟนั่นแหละ ย่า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 
Has destroyed a turret.
The greatest enemy.
โอ้โอ้โอ้
Mind embodied.
ย่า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 
I like you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่าโอ้ยโอ้ย อย่ามาทำเพื่อนพ้องของฉันนะ
Nice.
ปกป้องด้วยใจ ไปอาคาร let's go ย่า
Never a waste of
Ally has been slain.
ไหวกว่านี้อีก
One.
ไม่นะเพื่อน เอ้ยบักมองไม่เห็นเลือดเลือด OK
Do not let your pride blind you.
หมา ได้เวลาไล่ตีหมา ตีหมา ตีหมา หลบ
Has been slain.
ไล่ตีหมาไล่ตีหมา
It's
ตีหมาใส่ตีคนด้วย ไม่สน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  double kill อ่ะ triple kill อ่ะ you know
Aced.
Anger gives motivation without purpose.
เนี่ยแหละคือผลของการที่ฉันฝึกซ้อมมาแหละเย้ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ยังไงข้ากาก็ชอบก็ฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจช่องด้วยครับ ไว้เจอกันครั้งหน้า